ถามอะไรก็ได้ให้ใครตอบ
ไปยิงฉุบ
พี่ฟ้าเริ่มก่อน
อ๋อเขาถามกันเอง
ใช่
ไลฟ์เสร็จไปไหนอะ
แน่นอนอยู่แล้ว ใช่ปะ
ถามอะไรก็ได้ให้เขามาตอบตอบว่าแบบแน่นอน
มามาหนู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  example มาให้ example example คำมับยายไปแล้วหาให้ ชาลอตสวยไหม มันเป็นเกม
มันแน่นอนอยู่แล้ว
แน่ วันไหนไม่มีใครนอนด้วยให้โทรมา
มันแน่นอนอยู่แล้ว
เอ๊ เหมือนจะแรงขึ้นเรื่อยๆ
หนึ่ง
อะไรหนูคิดออกแล้วอะให้ใครทาครีมให้ก็ไม่เท่าชาลอตทาให้
สอง มันแน่นอนอยู่แล้ว
ถ้าลองไม่ได้ทาแต่งหน้าอยู่
ฮะ ให้ใครสระผมให้ก็ไม่เท่าพี่สระให้
โอ้โห ให้เป่าให้ยังขี้เกียจเลยเออแน่นอนอยู่แล้ว
อืม อุ๊ย
บึ้มบึ้ม
โอ้โหแล้วไม่งั้นเราอย่าไปเปิดเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องเต้น
ให้ใครถามอ่ะ พี่ฟ้าตายไปแล้ว
อิงลอด is real อ้าว
แน่นอนอยู่แล้ว
อ๋อ ไม่เราดูเครียดวะเกมเนี้ย
อิงฟ้ารักชาลอต
มันแน่นอนอยู่แล้ว พี่ฟ้ารักน้องๆทุกคน
แน่นอนอยู่แล้ว เอาแบบเอาแบบไป
ตอนนี้คนดูเท่าไหร่คะ
อุ้ยถ้าสองหมื่นก็ทำอะไรนะเมื่อกี้
เราต้องเต้นสาวบางโพ
โอ้ยไม่ตรงไม่ตามเลยสักคำ เงินเดือนพี่เอาให้หนูหมดเลย
มันแน่นอนอยู่แล้ว
นะโอนเลยโอนเลยไม่ใช่เกมอันเนี้ย
เงินเดือนพี่ไม่พอพี่จะยืมหนู
แน่นอนอยู่แล้วไปไปช่วยกันผ่อนบ้าน
บ้านใครบ้านมัน
บ้านทั้งคู่ไป บ้านทั้งคู่
ตอนนี้ผ่อนได้แค่ประตูหน้าบ้านเนี่ยตอนนี้
ไอ้ยทำไปพูดไประดับเสียนะ